สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรสุโขทัยจัดโดยเสี่ยเคียวคุณศิลามีจันทร์ลูกชายของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับคุณพัชนินมีจันทร์นะครับณเวทีมวยราชดำเนินเก็บค่าผ่านประตูนี้ชั้นสาม สามร้อยห้าสิบ บาทชั้นสอง เจ็ดร้อย บาทมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรสุโขทัยประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสามพยัคฆ์เลืองวิชัยมวยไทยยิมนะครับหรือค่ายเก่าคือสามพยัคฆ์กอบางพีรุ่งเรืองนะครับวันนี้เจอทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าอภิศักดิ์ทีเคยุทธนานะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอินทราชบูมเด็กเซียนนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อกมานะครับชนะน็อกสำเร็จเลืองวิชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้น็อกเควินทีเด็ดเก้าสิบเก้านักชกจากสเปนนะครับวันนั้นเจอของหนักครับเมื่อวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินครับก่อนหน้านั้นก็ไปชนะน็อกนาทีทองมภูวนามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้นะครับเจอกับสามพยัคฆ์นี่ผมมองว่าดีกว่าแข็งแกร่งกว่ายืนระยะมั่นคงกว่านะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านอินทราชบูมเด็กเซียนนะครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาต่อคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับวันนี้เจอทางด้านโฮมเกียรติพรเทพชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแล้วก็ยืนระยะมั่นคงนะครับแล้วก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนเพชรหนองขอนกกมลวัดมาเมื่อวันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บเอาชัยชนะกลับบ้านได้อีกครั้งนะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมวยฝีมือครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์หรือชื่อเก่าคือเจ้าฟ้างามยอดมวยพลรัตน์นะครับวันนี้เจอทางด้านมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อภักดีครับซึ่งเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเข่าในอาชีพครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อภักดีนะครับ นักชกจากบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยที่สูงยาวใหญ่ครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพวันนี้ถึงจะหยุดไปนานนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับหยุดไปปีกว่าผมมองว่าวันนี้มาแจ้งเกิดครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อภักดีครับอาศัยรูปร่างใหญ่โตกว่าครับวันนี้น่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับแล้วมาต่อคู่ที่สี่ในรายการนะครับต้องบอกว่าใครนอกใครครับคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้าวไกลชห้าพยัคฆ์หรือก้าวไกลลูกอีสานไฟติ้งนะครับวันนี้เจอทางด้าน เสกสรรเขาบางแกรกนะครับหรือเพชรเสกสรร อำนาจมวยไทยเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับทางด้านก้าวไกลนี่ต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับผมมองว่าต่อน้ำหนักนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าก้าวไกลชห้าพยัคฆ์นี่อาวุธหนักอาวุธแรงเก่าเก๋าเกมหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับวันนี้เขาจะมาขอเกิดครับหลังจากสามฟอร์มหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้กับเสมอครับก็ฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปเสมอกันกับทางด้าน มวยกัมพูชาพี่อยศครับนักชกกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ถนนพระอาทิตย์แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้น็อกพลังบุญวอสันใต้เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ถือว่าวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดครับเกิดแน่นอนครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านก้าวไก่ชห้าพยัคฆ์ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ห้าในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์หรือแสงตะวันอสุวรรณรัตน์เก่านะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดีครับอย่างซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ หรือเจ้าพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตนะครับชื่อเก่าวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อย สิบห้า กับ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับทางด้านแสงตะวันโชห้าพยัคฆ์นี่ต่อให้หนึ่งปอนด์ผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ได้ต่อตัวนะครับเพราะว่าแสงตะวันทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งแข็งแกร่งแข็งแรงครับวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์นี้ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาเลยหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกนี้ผมก็ยังออกไปที่ทางด้านแสงตะวันโชห้าพยัคฆ์ครับคู่ที่ห้าในรายการฟอร์มหลังเขาก็ไม่ธรรมดาครับก็ไปชนะคะแนนอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยรังสิตและก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนน พุทธาวุฒิครับพันเปอร์เซ็นต์สอสลาวุธนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนกวางเพชรหนุ่มบางกะดีมาเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เจอกับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเสียนนี่ผมมองว่าลำบากครับทางด้านซันเดย์ลำบากแน่ต่อหนึ่งปอนด์นี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับคู่ที่ห้าในรายการคู่ค้ำในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแสงตะวันโชห้าพยัคฆ์จัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วไปตอนคู่ที่หกในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์คีรีโชห้าพยัคฆ์นะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้ากระต่ายป่าสิงห์บัลลังก์ทองนะครับเก่าเก่าเกมเหมือนกันแต่ถ้าว่ามาเจอกับมวยเก่าเก่าเกมมากกว่าอีกนะครับอย่างบิ๊กแบ็กครับยอน้ำมันหรือวิรชาติศักดิ์นิรันรัตน์หรือวิรชาติชอโคยุฮะอิสุสุเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านบิ๊กแบ็กยอน้ำมันนะครับเป็นมวยเหลี่ยมตัวดีฝีมือดีครับ เรียกว่าไอแอสระดับประเทศก็ว่าได้ครับสมัยก่อนนี้แล้วก็เหลือเวทีไปนานแล้วก็กลับมาใหม่ครับฟอร์มหลังนี้ก็ไปชนะนอกเจ้าสิงห์อุดรออูดอุดรมาเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนฟ้าบุญมีเบิร์ตลังสิตมาเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับก็ชนะน็อกบัลลังเงินอยุทธชัยมาเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้ผมมองว่าทางด้านบิ๊กแบ็กยอนามันหรือวีรชาติศักดิ์นิรันดร์รัตน์ดีกว่าครับแข็งแรงกว่าและก็แกร่งกว่าเก่าเก๋าเกมกว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่หกในรายการผมออกที่ทางด้านบิ๊กแบ็กยออนามันนะครับแล้วไปตอนคู่ที่เจ็ดในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรภาคภูมิหมวดดับลำปางหรือเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับหรือเพชรภาคภูมิแหวนโค้งเกียงไก่นะครับนักชกจากจังหวัดลำปางวันนี้เจอทางด้านหนึ่งพิชิตเพชรพัชระอาคาเดมี่หรือหนึ่งพิชิตต่วนเป๋มวยไทยยิมหรือหนึ่งพิชิตเกียรติชูไทยนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นักชกจากเมืองดอกบัวครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรภาคภูมิหมวดดับลำปางครับวันนี้สูงใหญ่ยาวครับขวางหน้าดันแทงได้เปรียบทุกสัดส่วนฝีมือดีฝีมือจัดจ้านนะครับผมมองว่าวันนี้เอาอยู่ครับเกิดแน่นอนหลังจากแพ้คะแนนยอดเพชรพอเจริญแพทย์มาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่จังหวัดนนทบุรีก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนเพชรดำพอเจริญแพทย์ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนเพชรเขาวังสจเล็กเมืองนนท์วันนี้ผมมองว่าดีกว่าหนึ่งวิชิตครับได้ใหญ่ได้ยาวได้ลอยและก็ หายใจบ่อยกว่าครับวันนี้จัดไปครับเพชรภาคภูมิหมวดดับลำปาง